เราได้รถคันใหม่ครับ เป็น Scooter สายพันธุ์ใหม่ของ Yamaha นะครับ ที่มีชื่อว่า All New Yamaha Fazzio นะครับ เปิดตัวไปที่สยามสแควร์งานเปิดตัวค่อนข้างอลังการมาก ๆ นะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็นี่นะทุกคนเราได้รถคันใหม่ครับ เป็น Scooter สายพันธุ์ใหม่ของ Yamaha นะครับ ที่มีชื่อว่า All New Yamaha Fazzio นะครับ พิกัดอยู่ที่ 125 cc เป็นตัวใหม่ล่าสุดโมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า New Fazzio คันนี้นะครับเขามีอะไรโดดเด่น มีฟีเจอร์อะไรโดดเด่น และเอาใจวัยรุ่นเราขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้มีอะไรดี ไปดูกัน
Only you. Only you. Only you. Like something. Only you.
เดี๋ยวมาดูถึงจุดหน้ากันก่อนสำหรับเจ้าตัว All New Fazzio นะครับพิกัด 125cc นะ ผมต้องบอกรูปทรงของเขานะฮะทำมาในสไตล์ที่เป็นเหมือน modern นะฮะ เป็นขนาดเครื่อง 125cc เป็น Blue Core Hybrid นะครับ มีเครื่องสันดาปอยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าอะไรที่มันเป็นไฮบริดนะครับทำไมถึงรถคันนี้ถึงชื่อว่าไฮบริดต่อท้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูรูปทรงกันก่อน เพื่อนๆเห็นไฟหน้าไหมไฟหน้าของเขาจะเป็น Full LED นะครับ เป็น Full LED ทั้งไฟหน้าไฟต่ำนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไส้นะฮะ ผมต้องบอกว่ารูปทรงหน้านี่แบบ รถคันนี้มันได้อารมณ์ที่เป็นแบบว่าขับขี่ในเมืองค่อนข้างคล่องตัว ผมต้องบอกว่าผมได้ไป test การ test ของเจ้าตัว All New Fazzio คันนี้มาแล้วนะครับ ก็คือเรียกว่า test สมรรถนะทั้งหมดของมันด้วยกำลังแรงบิด หรือว่าการเข้าโค้งนะครับ น้ำหนักรถของเขาอยู่เพียงแค่ 96 กิโลเท่านั้น เบามาก ถ้าเทียบกับน้ำหนักผมคืออยู่ประมาณ 60 โลนะ คือรถคันนี้เพิ่มไปอีกแค่ 30 โลเท่านั้น คือแต่ความเบาของเขามันไม่ทำให้รถคันนี้มันดูเบาเหวงเลยนะ ผมต้องบอกว่าเดี๋ยวผมแทรกรูปไปให้แล้วกันว่า ถ้ารถที่เบาเกินไปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะกลัวในเวลาเข้าโค้ง หรือว่าการพลิกโค้ง แต่คันนี้ผมต้องบอกว่าผมเทโค้งมาแล้วนะ ก็ถือว่าแบบว่ามันไม่ได้เบาขนาดนั้น แต่คือมันให้กำลังแรงบิดที่ค่อนข้าง smooth แล้วก็เหมือนมี boost นิดนึงนะครับ มาดูถึงช่วงหน้าก็เรียกว่า modern นะฮะ เรียกว่าให้ความแบบ หรูหราสปอร์ตนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ มีคำว่า Blue Claw Hybrid แสดงว่ารถคันนี้ 125 cc นะครับ มีคำว่า Hybrid แบบนี้ มันต้องมีมอเตอร์ หรือว่าต้องมีอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้ามาช่วยเราแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่ามาดูถึงช่วงหน้าปัดกันบ้างนะครับ หน้าปัดของเขาจะทำรูปทรงเป็นแคปซูลนะฮะ รูปทรงแคปซูลนี้มีทั้งไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็หน้าปัดบ่งบอกถึงอารมณ์คอนเซปต์ให้เป็นเหมือนแบบแคปซูลนะครับ เหมือนให้อารมณ์เหมือนแบบรถล้ำอนาคต เหมือนเป็นรถอนาคตนะครับ รูปทรงแบบว่า modern มากๆนะฮะสวิตช์นี้ไว้ช่วยอะไรผมจำชื่อเรียกมันไม่ได้นะครับ แต่คือสวิตช์เนี้ยเป็นเหมือนตัวช่วยตัวประหยัดน้ำมันในเวลาที่เราจอดหรือว่าติดไฟแดง มันจะช่วยตัดทำให้เหมือนเครื่องยนต์ดับนะครับ แล้วพอเวลาบิดปุ๊บ เครื่องยนต์ก็จะติดทันที แต่สามารถเปิดปิดได้นะทุกคน คอนเซปต์คันนี้คือแคปซูลนะครับ เหมือนเป็นอารมณ์แคปซูลคอนเซปต์ให้อารมณ์แบบ modern ให้รูปร่างมาแบบกระทัดรัดที่เรียกว่าใครก็ขี่ได้ ผู้หญิงขี่ได้ ผู้ชายก็ขี่ได้นะครับ ขี่ไปทำงานแบบว่าเรียนมหาลัยก็ได้แบบว่าคล่องตัวมากๆ มาดูถึงระบบที่ผมชอบมากดีกว่านะครับ มีระบบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเรื่องเบรกครับ เครื่องยนต์เขาให้มาขนาด 125 ซีซีก็จริงนะฮะ แต่ระบบเบรกของเขานะครับ มีระบบที่เรียกว่าพอเวลาเรากำเบรกหลัง มันจะมีแรงเบรกอ่อนๆนะฮะที่มากระจายอยู่ที่เบรกหน้านะครับ ตัวช่วยให้เบรกทั้งหน้าและหลังทำงานได้พร้อมกันเหมือนแบบว่าเรากำเบรกหลัง เบรกหน้าก็จะใช้งานแบบอ่อนๆ เหมือนมีแรงเบรกมานิดนึงทั้งๆที่เราไม่ได้กำนะ แต่คือหลักการสำคัญคือ รถเนี่ยเบรกหน้าเนี่ยจะดีที่สุดนะฮะ แต่คือเบรกหน้ามันค่อนข้างอันตรายถูกไหมฮะ ถ้าสมมุติว่าเรากำเบรกหน้าอย่างเดียว แต่อันนี้ก็คือแบบมีตัวช่วยนะครับจากเบรกหลังนะครับ มีแรงเบรกอ่อนๆมาให้ถึงอยู่ที่เบรกหน้านะทุกคน มาดูถึงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์นะครับที่ผมบอกว่าเครื่องยนต์อันนี้เป็น 125 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องสันดาปนะทุกคน แต่ทำไมถึงชื่อว่า Blue Claw Hybrid นะครับ Blue Claw Hybrid เนี้ยผมต้องบอกว่ารถของเจ้า All New Fazzio คันนี้นะครับ ให้อารมณ์เหมือนกับว่ามีกำลังไฟฟ้ามาช่วยในตัวนะฮะ กำลังไฟฟ้ามาช่วยในตัวนี้ช่วยอะไรบ้างนะฮะ มันไม่ใช่รถ Plug-in Hybrid ที่เป็นเครื่องไฮบริดล้วนๆนะครับที่คอยช่วยลดพละกำลังของเครื่องสันดาปนะครับให้ออกตัวได้ดีขึ้นในช่วงประมาณ 3-4 วิแรกนะครับให้รถเนี่ยพุ่งมากขึ้นออกตัวง่ายขึ้น ลดภาระของเครื่องยนต์นะครับหรือว่าในตอนที่เพื่อนๆกำลังเร่งแซงนะครับเร่งแซง บนถนนมอเตอร์ตัวนี้ก็จะคอยช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยแซงได้ง่ายขึ้นบิดได้ smooth ขึ้นเหมือนเป็น booster นิดๆอารมณ์เหมือน booster นิดๆเหมือนในเกมทุกคนอารมณ์ประมาณนั้นมันเหมือนเป็นตัวช่วยนะครับมอเตอร์ตัวนี้เขาถึงได้ชื่อว่า Blue Claw Hybrid นะ ช่วงกลางตรงนี้เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมฮะผมว่านะคืออันนี้ผมยังไม่เห็นว่าในอุปกรณ์ตกแต่งของเขาสามารถแต่งอะไรได้บ้างนะครับแต่ผมสันนิษฐานนะครับในจุดของตรงนี้นะครับ ผมว่าเขาทำมาเพื่อให้เราใส่ของตกแต่งได้มันอยู่ด้านข้างแล้วนะครับผมต้องบอกว่ามันน่าจะใส่เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมหรือสามารถเกี่ยวอะไรได้หรือสามารถแบบเพิ่ม rack เข้าไปนะครับเพิ่ม rack เข้าไปไว้เหมือนแบบเป็นที่เก็บของเพิ่มเติมประมาณนี้ดีกว่านะครับผมต้องบอกแบบนี้นะ แล้วก็ที่พักเท้าของเขานะครับ ต้องบอกว่าออกแบบดีไซน์มาให้เหมือนกับว่าแนบไปกับตัวรถ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันแบบแนบไปเลย นะครับ แล้วก็เกี่ยวออกมาแบบนี้ ปุ๊บ เดี๋ยวมาดูถึงห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะทุกคน นี่ห้องเก็บสัมภาระผมต้องบอกว่านี่ผมเก็บหมวกได้1ใบนะครับ คือเก็บหมวกได้1ใบเลย พร้อมพื้นที่ข้างๆเนี่ยสามารถเก็บอย่างอื่นได้ ผมว่าน่าจะเก็บรองเท้าได้อีกคู่หนึ่งหรือว่าของต่างๆเนี่ยสามารถเก็บได้เลยมีพื้นที่เหลือนะครับ คือหมวก1ใบใส่ได้แน่นอนนะครับ จุดเติมน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นนี่ไหมครับ อันเนี้ยเหมือนเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับแอป Y Connect นะครับ แน่นอนครับ รถคันนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อนะครับแอป Y Connect ได้นะฮะทั้งตัวระบบ Smart Key หรือว่าตัว Standard สามารถเชื่อมได้หมดเลย และระบบ Y Connect นะครับก็สามารถนะครับเหมือนเป็นการแชร์ข้อมูลต่างๆ ระยะการขับขี่การเผาผลาญน้ำมันนะครับ หรือเส้นทางทริปต่างๆ ที่เขาเพิ่มขึ้นมาในระบบแอปนี้นะครับ เป็นเหมือนการอวดว่า อารมณ์ว่าเราไปขับที่เส้นทางนี้ถึงจุด B ใช้น้ำมันอัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่ เราก็สามารถแชร์กับเพื่อนแบบ เอาไปขิงกันได้เล่นๆ อะไรอย่างนี้ เป็นเหมือนกิจกรรมอีเวนต์เล็กๆ น้อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันเนี้ยคือข้อดีของเจ้าตัวนี้ให้มาพร้อมกับระบบแอปพลิเคชัน Y Connect สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนี่ ผมต้องบอกว่าข้างในนี้สามารถแบบเก็บโทรศัพท์ หรือว่าอะไรก็ได้ค่อนข้างลึกอยู่นะ นี่ผมล้วงเข้าไปสุดข้อมือเลย แล้วก็มีตัวที่จุดบุหรี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ อยู่ด้านในสามารถแบบไว้ชาร์จอะไรก็ได้นะครับ นี่แล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งคือเป็นตัวตะขอเกี่ยวตัวนี้ แต่คือสังเกตว่ารถที่เป็นมอเตอร์ไซค์ทั่วไปผมสังเกตนะว่าตัวตะขอเกี่ยวตรงนี้ถ้ามีตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีตรงนี้ให้ แต่ New Fazzio คันนี้นะครับ มีให้ถึง 2 จุดนะครับ มีจุดที่ตรงหน้ารถนะครับ หรือใต้เบาะนะครับ มีถึง 2 จุดเลยนะครับ ปกติแล้วมันจะให้มาแค่จุดใดจุดหนึ่งนะทุกคน แต่อันนี้ถือว่าโอเค เกี่ยวแกงเกี่ยวอะไรก็ได้นะครับ คือถือว่าแบบว่าเป็นรถที่ผู้หญิงก็เอาไปซื้อของกินไปซื้อแบบจ่ายตลาดก็ได้เหมือนกัน ผมขอสรุปโดยรวมนะครับ จากที่รีวิวไปนะครับ Yamaha New Fazzio คันนี้ 125cc เขาให้อะไรที่เป็นจุดเด่นมาบ้าง ผมต้องบอกว่ารูปทรงอย่างนี้นะครับ เขาเหมือนเป็นตัวเรียกว่าอยู่ระหว่างกลางของฟีโน่กับแกรนด์ฟิลาโน่นะครับ ที่ให้รูปทรงที่เป็น modern sport เอาใจวัยรุ่นที่เป็นนักศึกษานะครับ สีของเขาเนี่ยค่อนข้างฉูดฉาดมากๆ มีให้เลือกหลากหลายสีนะทุกคน อย่างสีที่ผมรีวิวอยู่นี้จะเป็นสีเทาส้มนะครับ เป็นตัว Smart Key นะ มันจะมีอีกหลายสีให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย มีทั้งสีแดง สีดำ สีเขียวน้ำทะเลนะครับ สีเหลืองนะฮะ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์แต่ละคนนะครับ ความต้องการแต่ละคนนะครับ แต่มีให้เลือกอยู่ 2 ตัวด้วยกันเป็นตัว Standard กับตัว Smart Key นะทุกคน ตัว Standard กับ Smart Key นี้นะครับ ผมต้องบอกว่าแตกต่างกันที่กุญแจ Smart Key Smart Key เนี้ยก็จะขายอยู่ที่ 56,600 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว Standard ก็อยู่ 54,900 บาทนะทุกคน แถมยังมีwarranty ประกันให้นะครับ 5 ปีนะครับ หรือ 50,000 กิโลนะครับ หากเพื่อนสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ได้ที่ Yamaha Square ทุกสาขานะครับ หรือลองดูข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ที่ Yamaha Society Thailand ได้เลยนะครับ ในนั้นก็จะมีข้อมูลแบบบอกต่างๆ เลย แล้วผมต้องบอกว่าอย่างตัวเนี้ยเป็น Yamaha All New Fazzio 125cc เขาให้กำลังเครื่องยนต์ขนาด 125cc แถมเป็น Blue Claw Hybrid นะทุกคนคำว่า Blue Claw Hybrid เมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ว่ามันช่วยอะไรกับรถคันนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าตัวมอเตอร์เนี้ยมันไม่ใช่ไฮบริดจ๋าๆที่เหมือนรถ plug-in ที่ไม่ใช่รถไฟฟ้าล้วน แต่ยังใช้เครื่องสันดาปอยู่นะฮะ มอเตอร์ตัวนี้ที่ได้ชื่อว่า Blue Claw Hybrid เนี่ยเป็นตัวช่วยในการเพิ่มกำลังในการออกตัวรถในช่วงประมาณ 3-4 วิแรกนะครับ หรือในขณะที่เราเร่งแซงนะครับ ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะมาช่วยในการเพิ่มพละกำลังทำให้แบบเหมือนมี boost หน่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้แซงรถหรือว่าคล่องตัวในการใช้บนถนนได้มากขึ้นนะทุกคน ก็ยังไงคลิปนี้ผมต้องบอกว่าเปิดตัวไปที่สยามสแควร์ที่แบบว่างานเปิดตัวค่อนข้างอลังการมากๆนะครับ ก็ยังไงฝากไปด้วยกับ Yamaha All New Fazzio นะครับ 125cc นะครับ ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมช่องของเรานะครับ Wheel Addict นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย